ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะอยู่กับการอัปเดตข่าวสารในวงการ Power Ranger ให้เพื่อนๆทราบกันเช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ยก็เป็นการอัปเดตข่าวสารจากของเล่นเหมือนเดิมนะฮะเมื่อวานเราเพิ่งคุยกันไปถึงPower Ranger Wild Force Battleizer นะฮะที่มาในชุดของชื่อไอ้ Red Savage Ranger มั้ง Red Savage Warrior นะฮะ วันนี้เนี่ย จากเว็บไซต์เดิมนะฮะ The Illuminati ก็มีการอัปเดตอีกแล้วนะฮะว่าของเล่นที่จะมาในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งไม่นับที่เขาประกาศในงาน Hasbro ต่างๆ นานาที่ประกาศกันไปเมื่อเดือนที่แล้วเดือน 2 เดือนที่แล้วนะฮะ อันนี้มาต่างหากอีกนะฮะเป็นข่าวหลุดเป็นชื่อหลุดออกมานะครับ ซึ่ง ปีนี้เนี่ยครบรอบ 30 ปี Power Ranger เนาะที่มาแน่ ๆ เลยก็คืองาน Remaster นะฮะ Remaster เนี่ยเป็นงานอะไร Remaster ก็คือMighty Morphin Power Ranger ที่จะเปลี่ยน body ให้เป็น body ยุคใหม่นะฮะอย่าง body ยุคเก่าๆเนี่ย มันจะเป็นกล่องสีขาวนะฮะจุดขยับบางอันแขนขาบางอันมันก็จะมีข้อจำกัดของเล่นนะเนาะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่wave แรก ๆ แล้ว แต่ว่า body 2.0 เนี่ยหรือที่เรียกว่า Remaster เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะอย่างของผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนเยอะเลยนะครับผมต้นแขนขยับได้นะฮะขาดีขึ้นนะฮะที่ผมด่ามาตลอดของ line Lightning Collection ผู้หญิงนะ ขาผู้หญิงของ body 2.0 เนี่ยดีมากนะฮะผมเคย เล่นไปแล้วในตัวของอะไรนะ Mighty Morphin Red Ranger ที่เป็นทรีนี่แปลงร่างอะขาดีมากแขนขยับได้แบบโอ้ควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะของเล่นจาก line Lightning Collection ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะแบบ เดี๋ยวเขาจะ re ใหม่ ซึ่ง ออกมาแล้ว 2 ตัวก็คือ Blue กับ Yellow นะครับ ก็ น่ากำหนดออกจริงๆ มันออกเมษาไอ้พฤษภานะฮะ ก็หลังจากที่ทีวีซีรีเข้าวางขายนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ มีใครอยู่ที่มาเลนะ ฝากซื้อได้นะฮะ เพราะว่าบางร้านในมาเลเนี่ยหลุดขายเรียบร้อยแล้วใน Shopee ผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ลองถามเพื่อนๆที่อยู่มาเลดูนะครับ ว่ามันจะมาหลุดมาถึงบ้างหรือเปล่านะครับผม ส่วน wave 2ของ line Remaster เนี่ย น่าจะเป็น Black Ranger นะ แต่ว่าที่เขาบอกมาเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นแซกหรือเป็นอดัมนะครับเพราะตัวผลตอบแทนไอตอบรับของตัวอดัมที่มันออกมาเมื่อปีที่แล้วอ่ะที่เป็น Black Ranger อดัมอ่ะที่ไม่แถมขวาน แต่ว่าแถมไอตัวปืนพ่นน้ำแข็งมาแทนอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะคิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นแซกตรงกับตัวที่โผล่อยู่ใน ภาพยนตร์ของ Mighty Morphin Power Ranger Once and Away นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะส่วน wave ที่ 2 จะออกเมื่อไหร่เขาไม่ได้บอกไว้นะฮะว่าออกเมื่อไหร่ แต่ว่าเขาบอกสำหรับ wave ที่ 3 นะฮะของ Remaster เนี่ย จะวาง จำหน่ายในเดือนตุลานะครับผมซึ่งใน wave นี้มีใครบ้างใน wave นี้ก็จะเป็นตัวที่เหลือนะฮะก็จะเป็น Red Ranger Pink Ranger แล้วก็ Green Ranger นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มเก็บ Power Ranger นะ ผมว่า เก็บอันนี้ไปเลยดีกว่านะฮะ ไม่กล่องเก่าคือคุณซื้อได้ผมก็ไม่ได้ห้ามซื้อนะฮะแต่ว่า มันจะมีจุดที่แบบ ขัดใจแฟนๆที่เก็บมาอยู่แล้วบ้างเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ก็จะมีจุดที่ ทำไมตรงนั้นทำแบบนี้จุดขยับแบบนี้ไม่ดีนะฮะก็ แนะนำนะฮะว่ารอเก็บ remaster ไปเลยก็ได้ถ้าไม่คิดอะไรมากแต่ถ้าเกิด อย่างผมเก็บหมดไงก็อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนรู้สึกว่า ไม่อยากเสียเงินซ้ำซ้อนรอซื้อใน remaster ได้เลยนะครับตัวของ Green Ranger ก็ออกนะ Green Ranger หายากนะเพราะว่าตัวของคุณทอมมี่โอลิเวอร์เขาเสียชีวิตไปเมื่อปลายปีที่แล้วราคาของ Green Ranger เนี่ยพุ่ง ขึ้นไปเยอะเลยนะฮะ ก็ ไม่ต้องไปรอซื้อพวกราคา resale อะมาซื้อตอนเนี่ยราคาที่เขาเพิ่งขายใหม่ตอนนี้เลยก็ได้นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ เท่าตัวนี้น่าจะอยู่รวมส่งทุกอย่างแล้วน่าจะเกินไม่เกิน 1,800 2,000 นี้นะฮะก็รอซื้อชุดนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ข่าวต่อมานะฮะก็จะเป็น wave ที่ 15 นะฮะ wave ที่ 15 ก็จะมาพร้อมกับตัว remaster ของRed Green Pink เมื่อกี้นะฮะใน wave เนี่ยเขาเดาไว้นะว่าจะเป็นPower Ranger Turbo นะฮะ Red Ranger ซึ่งเป็นเวอร์ชันของ TJ นะฮะ ไม่ใช่ของ Tommy นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นไอ Power Ranger RPM Yellow Ranger นะฮะก็อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกของลายนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Power Ranger Lightspeed Rescue Blue Ranger นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งปรากฏมาตัวแรกของทีมเหมือนกัน นะครับผม ก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะซึ่ง ไม่รู้นะฮะว่า มันจะออกแบบนี้อีกกี่รอบนะฮะเพราะว่าอย่างหลายๆกล่องอย่างของ Ninja เนี่ยของ Alien Ranger นะ ก็เป็นแพ็ครวมใช่ไหม อย่างของใครนะOmega Ranger เขาก็ว่าจะเป็นแพ็ครวมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Power Ranger เขาจะขายแบบนี้ทำไมนะฮะมันยุ่งยากในการเก็บมากเลยแล้วผมจะเก็บครบปีไหนเนี่ยผมอยากได้ ไอ้ Lightspeed Rescue เนี่ยอาจจะอีก3ปี ถึงจะครบทีมก็ได้ก็เลยแต่หวังนะฮะว่าทาง Power Ranger เขาจะเปลี่ยนวิธีในการขายอาจจะแบบออกเนี่ยทุกเดือนแล้วก็ได้ทุก wave ออกมา wave ละตัว wave ละตัว ตัวหนึ่ง wave หนึ่งออกมาสัก10ตัวก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะออกมาเหอะมันจะได้ครบเร็วๆคนเก็บเขาก็อยากเก็บให้มันครบทีมนะครับผม โอเคบ่นไปเลยนะฮะมาต่อกันที่ Deluxe Wave 4นะ Deluxe ก็คือพวกแบบที่มันแถมพิเศษมานะฮะแบบทุกชุดใหญ่ๆ กล่องใหญ่ๆ อะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งเมื่อวานผมพูดถึงไอ้ Red Savage Warrior ไปใช่ไหม อันนี้ก็มานะฮะ ตัวของ มิโนทอรอสนะฮะจำมิโนทอรอสที่ดูไปในคลิป React ได้ไหมที่โผล่มาในOne and Away ที่ดูตัวอย่างก่อนไปเมื่อวันก่อนนะฮะ เขาว่ามิโนทอร์ก็จะมาด้วยนะครับผมซึ่งสนิศาสตร์ออกมาแล้วนะฮะมีการขายไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา คราวนี้มิโนทอร์ออกมา ซึ่งไม่รู้ว่ามิโนทอร์ที่โผล่มาจะเป็นมิโนทอร์เวอร์ชั่นที่อยู่ในทีวีซีรีส์ ตั้งแต่ปี 90 หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นมิโนทอร์ที่เป็นหุ่นยนต์เหล็ก ที่อยู่ใน One Stand Away นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูตอนนั้น เขาว่า จะมา ในช่วงเดือนไหนไหนดูอีกทีสิ เขาว่าจะขายในปีนี้นะฮะเขาไม่ได้บอกว่าจะมาเดือนไหนตามข่าวนะครับผม ก็เอาไว้รอดูนะฮะว่าจะมายังไงบ้าง ก็ ประมาณนี้นะฮะคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับอ๋อผมลืมพูดเมื่อกี้ไอ้ wave ที่ 15นะฮะ wave ที่ 15เนี่ยจะวางขายใน ช่วงสิงหาไม่ก็เปิด pre ช่วงสิงหาของปีนี้นะครับผมเพราะเรียกว่า แน่นปีนะฮะเก็บได้ทุกปี เก็บได้ทั้งปีเลย Power Ranger เนี่ย คนไหนที่คิดจะเอาตังค์ไปนอกลู่นอกทางอะไรอื่นนะฮะผม <laughs> บอกก่อนนะว่าไม่มีเวลาให้ไปเก็บอย่างนั้นนะฮะให้ตั้งใจเก็บลายนี้ไปเลยอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นจะเหมือนผมนะฮะเก็บหลายลายตังค์ไม่พอซื้อลายหลักอย่างนี้นะฮะ ก็ปีนี้จะพยายามไม่เกเรไปซื้อลายอื่นเพิ่มนะครับ ก็หวังว่าปีนี้เราจะได้เก็บกันครบๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะข่าวสารอัปเดตของ Power Ranger Lightning Collection ที่จะออกมาในปี 2022 นี้นะครับ 2023 นี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะผมกดติดตามเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับ Power Ranger ที่เรียกว่าอัปเดตกันแทบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ Power Ranger Talk ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.